สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเพลินเพลินเดินป่าเราก็จะมาทำอาหารว่างทานเล่นกันนะคะ ก็คือขนมกุยช่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ ในการใส่เกลือนะคะ 1 ช้อนชานะคะ ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังนะคะ 250 กรัมค่ะ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ 1,700 กรัมค่ะ เรายังไม่ต้องเทหมดนะคะ แล้วก็เทไปคนไป เทไปคนไปนะคะ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆ ผสมไปเรื่อยๆนะคะ ผสมจนเข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งที่ร้อนนะคะ เอาไว้นะคะ พักให้เย็นช่วงระหว่างที่เราพักเราก็จะไปทำผักกันนะคะ ผักกุยช่ายค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้นะคะ ให้ เนื้อแป้งเขาละอุนะคะ แล้วก็เราก็ไปทำผักกันค่ะ ผักกุยช่ายที่เราได้มานี่นะคะ เราก็จะเอามาล้างแล้วก็มา เลือกอันที่มัน เสียออกนะคะ อันที่ใบเหลืองออกนะคะ แล้วเราก็ เอามาล้างเสร็จแล้วเราก็มาผึ่งลมนะคะ ให้น้ำเขาหยดหมดนะคะ แล้วเราถึงค่อยเอามาหั่นนะคะ เดี๋ยวพอตอนเราเอาไปห่อเป็นไส้มันจะได้ น้ำไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็หั่นไปจนหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของไส้กันนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของไส้เราใช้อัตราส่วนตามนี้เลยนะคะ ตามที่เราบอกไปที่หน้าจอเลยนะคะ ใส่ไปตามนี้ให้หมดเลยค่ะ น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เบกกิ้งโซดาช้อนครึ่งค่ะ เกลือป่นช้อนครึ่งค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำมันหมู 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำตาลทรายละลายสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็พักไว้นะคะแล้วเราก็จะไปดูแป้งที่เราพักไว้ต่อนะคะว่าเริ่มเย็นหรือยังนะคะ อันนี้เราก็จะใช้แป้งมันนะคะ ชุบมือนะคะขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะคุณแม่ไม่ถนัด แล้วก็ ใช้แป้งมันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าแป้งนี้ยังอุ่นอยู่นะคะแล้วก็จะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดก็ตามนี้เลยนะคะเราก็จะกลับแป้งไปมานะคะนวดไปนวดมานะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดจนแป้งรู้สึกว่าเนียนดีนะคะ รู้สึกว่าแป้งมันผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ มีความเนียนนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนจากแป้งมันนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำเปล่า มือชุบน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นวดไปนวดมาอย่างนี้อีกนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองเช็คแป้งดูนะคะ ว่านวดไปแล้วแป้งมีความเหนียวหรือยังนะคะ อันนี้ก็แป้งก็เริ่มเนียนดีนะคะ เริ่มเหนียวดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นเลยค่ะ ขั้นตอนการรีดแป้งแล้วก็ปั้นไส้อันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแต่ละท่านนะคะ ว่าท่านใดชอบแป้งหนาหน่อยนะคะ หรือว่าท่านใดชอบแป้งบางหน่อยนะคะ ก็รีด ความหนาบางของแป้งตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นไปเรื่อยๆจนเต็มซึ้งเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เราก็พรมน้ำนะคะ เพื่อล้างแป้งฝุ่นออกนะคะ เพราะเวลาเราเอาไปนึ่งนะคะ มันก็จะเกิดความใสนะคะ น่ารับประทานนะคะ เราจะนึ่งที่น้ำเดือดนะคะ ใช้เวลา 6 นาทีนะคะ พอดีเลยนะคะ 6 นาทีปุ๊บก็เอาขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ 6 นาที พอเราเอาขึ้นออกมาจากซึ้งแล้วนะคะ เราก็ต้องมาพรมน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้ แป้ง ขนมกุยช่ายนะคะ ติดกันนะคะ ด้านข้างมันจะติดกัน พอเวลาเรา ตักขึ้นนะคะ มันก็จะไม่แตกนะคะ มันก็จะแป้งจะไม่ขาดนะคะ เนี่ยค่ะพอเราพรมน้ำมันนะคะพอตักขึ้นมามันก็จะไม่ติดกันนะคะลูกต่อลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตักขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำจิ้มกันต่อเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างตามที่ขึ้นที่หน้าจอให้เลยนะคะ น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำอุ่น 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดนะคะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะเราก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจิ้มขนมกุยช่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างฝีมือเรา แป้งก็มีความเหนียวพอดีนะคะแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนมกุยช่ายที่แสนอร่อยแป้งเหนียวนุ่มกับน้ำจิ้มรสเลิศสุดยอดเลยค่ะ วันนี้ช่องเพลินเพลินเดินป่าก็มาแจกเมนูความอร่อยแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ